โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวสมบัตินะ ก็เนื่องจากไม่ได้ลงคลิป 2 วันก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะพอดีแบบ อาจจะเพลียไปหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ติดเล่นเกมอื่นนั่นแหละนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่แบบ เล่นเกมดึกๆดื่นๆนะครับ เวลานอนน้อยเลยทำให้ตื่นสายนะครับ ก็เลยไม่ได้ <laughs> มาอัดคลิปลงกันนะครับ ก็ตอนนี้จะปรับเวลาใหม่นะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนไว้นะตรงนี้ก่อนเลยนะครับเนาะก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ สมบัติใหม่นะครับเนาะชื่อสมบัติว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเนาะสมบัติกระดิ่ง รูดอกุ้งกริ้งนะครับเนาะชื่อแปลกดีเหมือนกันนะกระดิ่งรูดอนะครับกระดิ่งรูดอกุ้งกริ้งนะครับเนาะก็เป็นสมบัติทำแต้มที่เข้ามาใหม่นะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับเนาะก็จริงๆแล้วมาเดือนที่แล้วแล้วแหละนะครับมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ แต่ก็ มันเข้าธีมคริสต์มาสอะเนาะก็นั่นแหละธีมคริสต์มาสละกันนะครับ ก็ นะครับก็สมบัตินะครับก็ <coughs> เป็นสมบัติทำแต้มปกติทั่วไปเลยนะครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะ ผลิตนะครับเป็น เยลลี่อ่ะเยลลี่ตกแต่งนะครับเนาะ250,000นะครับคะแนน5ชิ้น5อันนะครับ ก็ ใช่ไหม250,000นะครับ5อัน250,000คูณ5ก็จะเป็น100,000เอ้ยไม่ใช่ดิ250,000คูณ5จะเป็น1,250,000นะครับ ก็ 19.4 วิก็ได้1,250,000นะครับเนาะ นี่แหละ50,000นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสมบัตินะครับ ที่ถามว่าน่าปั้นไหมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าสมบัติเนี่ยน่าปั้นหรือเปล่านะครับเนาะในมุมผมนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปบอกเดี๋ยวเราไปรีวิวสมบัติกันก่อนเนาะว่าสมบัติที่ทำความสามารถอะไรบ้างนะครับผมเนาะโอเคนะครับไป ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับในโหมด challenge สมบัตินะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ challenge สมบัติเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครที่จะทำจริงๆเนี่ยไม่แนะนำว่าต้องทำตันหรอกเอาแค่แบบพอผ่าน diamond อ่ะไม่ต้องปั้นตันเหมือนผมหรอกครับเพราะว่าของรางวัลตรงเนี้ยเพชรมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ต้องปั้นตันหรอกครับผมเนาะอ่ะ โอเคนะครับ ส่วนสมบัตินี้นะครับก็ หานะครับ ก็อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับ สามารถหาได้จาก Cookie Quest นะครับ Diary นะ หาได้จาก Diary นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปแลกนะครับ แนะนำว่าให้ไปแลกจาก Diary ก่อนนะ ได้จาก Diary นี่ประมาณ 3 ชิ้นนะครับเนาะเลเวล3 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็เลเวล2อีก 1 ชิ้น รวมกันเป็น 3 ชิ้นนะครับ ใครที่มีสมบัติเนี่ยกระดิ่งรูดอเวล11 แล้วนะครับ ไม่ต้องไปจุ่มต่อนะครับ ให้มันเปลืองเพชรนะครับ มาแลกจากร้านค้าไดอารี่เอานะครับ มันจะคุ้มกว่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นของฟรี อันนี้ผมแนะนำนะ ให้มาเช็คร้านค้าไดอารี่ก่อนนะครับ ถ้าอยากจะปั้นตันจริงๆนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปวิ่งกันเลยนะครับ ก็ตัวละครนะ ก็จะเป็น เอกน็อกนะครับ แล้วก็หมวกซานต้าของเอกน็อกนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวไปวิ่งให้ดูคร่าวๆนะครับผมเนาะ อ่ะนี่นะครับก็ ชึบชึบชึบโอเค ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับแต่ก็ชินแหละ <laughs> โอเคนะครับผม อ่ะนะครับนี่ ใกล้ออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ stop ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับว่าจะ เห็นไหมครับว่ากวางจะบินนะทุกคนเห็นปะกวางเนี่ยกวางมันจะบินบนหัวนะครับเนาะมันจะเรียกกวางมานะครับแล้วกวางก็จะปล่อย เยลลี่นะครับอาจจะเห็นไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นโหมดอื่นให้เผื่อทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยนี่มันเป็นเอฟเฟกต์ของด่านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมันจะไม่ชัดเนาะมันไม่ใช่เอฟเฟกต์ด่านนะครับที่มีกวางบินบนหัวไม่ใช่เอฟเฟกต์ด่าน นะครับ สะอึกอ่ะทุกคนขอโทษนะครับพอดีเพิ่งกินข้าวอิ่มมา อัดคลิปเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับมันไม่ใช่เอฟเฟกต์กวางนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปดูที่มันชัดๆดีกว่านะครับ สนามแข่งละกันนะครับเอาเป็นฝึกเนาะสนามแข่งเอาเป็นฝึกละกันนะครับ Land ที่เห็นชัดๆเลยเนาะก็น่าจะเป็น land แรกนะปะ land หนึ่ง <laughs> ย้อนวัยหน่อยนะครับ land หนึ่งน่าจะคิดถึงกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาเป็นกล้าหาญวิ่งไปละกันนะครับจะได้แบบความสามารถตัวละครมันจะได้น้อยหน่อยนะครับจะได้ไม่ปนกับความสามารถตัวละครเนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะ กล้าหาญสัตว์เลี้ยงกล้าหาญอยู่ไหนเอ่ยนะครับอยู่ท้ายๆหน่อยเนาะอ่ะช็อกโกดรอปนะครับสัตว์เลี้ยงกล้าหาญนะครับ เอาสมบัตินี่นะ กรุงกระดิ่งรูดอกรุงกริ้งนะครับไปนะฮะฝึกวิ่งนะครับไปเลย อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวรอเวลานะเดี๋ยวจะเห็นนะครับก็จะมีเยลลี่คริสต์มาสนะครับจะเป็นพวกไม้ candy นะครับ พวงหลีดนะครับที่เป็น เป็นพุ่มไม้อะสีเขียวๆนะครับแล้วก็พวกเป็นของตกแต่งอะของตกแต่งต้นไม้คริสต์มาสอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ของตกแต่งมันคริสต์มาสนี่ครับกวางเรียกมาเห็นไหมต้นไม้ candy ถุงเท้านะครับแล้วก็ candy นะครับ5ชิ้นด้วยกันแล้วแต่ว่าจะมีอะไรบ้างแต่คะแนนเท่ากันไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยว่าไม้ candy เป็นคะแนนเยอะกว่าหรือเปล่าไม่เยอะนะไม้ candy เนี่ยเอาขออภัย อ่ะเลิกเล่นนะครับอ่ะขออภัยนะครับก็คือไม้ candy เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันเก็บให้อัตโนมัติมันดูดเข้าตัวเราเลยไม่ต้องไปซีเรียสกระโดดเก็บมันคือมันดูดให้เราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยอันนี้มันจะได้แต้มมากกว่าหรือน้อยกว่าคือแต้มมันเท่ากัน5ชิ้น 250,000 นะครับผมเนาะอ่ะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะผมว่าผมน่าจะรีวิวละเอียดพอนะผมกลัวแบบว่าผมจะยังรีวิวละเอียดไม่พอนะครับก็เนี่ยแหละน่าจะประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงท้ายคลิปนะครับว่าสมบัติเนี่ย รูดอเนี่ยนะครับสมบัติรูดอ นะครับสมบัติกระดิ่งรูดอกรุงกริ้งเนี่ยนะครับเนาะชื่อได้ยากเหลือเกิน <laughs> น่าปั้นหรือเปล่านะครับสำหรับสมบัตินี้นะครับเนาะ ในมุมผมนะครับสมบัติเนี่ยผมยังมองว่าไม่น่าปั้นนะครับขอให้ไม่น่าปั้นแล้วกันนะครับถามว่าทำไมนะครับเนาะเพราะว่าถ้าใครจะปั้นตันจริงๆอ่ะคืออย่างน้อยก็ต้องได้ใช้ในสนามแข่งใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูสนามแข่งกันนะครับเนาะเนี่ยมาดูจาก top เนี่ยนะครับซึ่งเราเห็นได้เลยชัดๆนะครับว่าพวก top เนี่ยไม่มีสมบัติรูดอเนี่ยที่มันติดแบบ top 1 ดีๆเลยที่มันติดแบบ top 1 ถึง 3เลยเห็นไหมครับว่าไม่มีเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีอันนี้อันดับ3มีนะครับแต่แค่แบบบางเซต ผัดกับโสมโสมก็เล่นยากอีกนะครับอ่ะอย่างอันนี้มีไหมอันนี้ก็มีนะครับแต่ก็ผัดกับสับปะรดนะครับก็ในมุมผมนะผมยังมองว่าสำหรับคนที่มีของเนี่ยปั้นตันได้นะครับแต่ในมุมคนที่ไม่มีของเนี่ยคนที่ไม่ค่อยมีเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสปั้นนะครับเราใช้สมบัติอย่างอันเดิมไปก่อนก็ได้พวกหอยทากอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็สมบัติทำแต้มอื่นชดเชยกันไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้โหดถึงขนาด คืออันดับหนึ่งทุกเซตทุกด่านเนี่ยไม่มีสมบัติใหม่เลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะทุกคนเข้าใจไหมครับว่าช่องสมบัติเนี่ยมันมีด้วยกัน3ช่องเนาะมันมีช่องสมบัติด้วยกัน3ช่องนะครับอย่างน้อยแล้วนะครับถ้าสมบัติใหม่มันดีจริงมันควรจะติดนะครับใน3ด่านเนี่ยควรจะติดอันดับ1เนี่ยนี่อันดับ1ไม่มีใครหยิบสมบัติใหม่มาเล่นเลยเห็นไหมครับว่าในมุมผมนะผมยังมองว่ามันยังไม่น่าปั้นเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบนะแต่ใครที่มีงบก็ปั้นมาตันได้นะครับอย่างน้อยก็ไปเล่นเซตที่มันได้หลากหลายมากขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้แต้มดีมากขนาดนั้นแต่ถ้าใครอยากเอามาเล่นเอาไปเล่น challenge ก็ได้นะครับก็ ในมุมผมนะถ้าคนมีของก็ปั้นตันไปแต่ถ้าคนไม่มีก็ไม่ต้องปั้นนะครับในมุมผมผมไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ปั้นเนาะไม่แนะนำแล้วกันนะครับผมเนาะก็ที่ผมปั้นมาก็เพราะว่าผมอยากจะทำสมบัติให้มันตันไวๆแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะครับเนาะก็ยังไม่น่าปั้นนะครับรอสมบัติอื่นรอสมบัติต่อไปดีกว่านะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม